สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ละครับ ตื่นเจ๊ามานะครับ วันนี้วันตี้ 16 นะครับ เมษา เป๋นวันปากปี๋นะครับ ตี้เมนูตี้ขาดบ่ได้ก็คือคนเหนือเฮาก็คือแกงมะหนุนนะครับเน้อ วันนี้เอาสูตรของยายจวนนะครับ เพื่อหื้อมันค้ำมันหนุนนะครับ ชีวิตนะครับ ตลอดปี๋นะครับ นี่เป๋นมะหนุนนะครับ เฮาจะแก๋ง เปิ้นจะแก๋งเป๋นพิธีนะครับ กิ๋นกั๋นนะครับ ช่วงวันปากปี๋นี้นะครับ วันนี้อยู่บ้านยายจวนอยู่นะครับ อากาศช่วงนี้ก็ยังบ่ดีขึ้นเลยนะครับ หมอกควันเต็มเลยนะครับ ฝนบ่ตกสักห่า ถ้าตกนี่น่าจะดีนะครับ แถวเจียงฮายนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูน้ำพริกนะครับ เผื่อ FC ท่านใดแบบอยากจะกิ๋นแกงมะหนุนแล้ว ยังบ่ฮู้วิธีก๋านใส่เครื่องหยังพ่อง พริกหยังพ่องนะครับ เดี๋ยวหื้อยายจวนมาแนะนำกำครับเนาะครับ ครับ เอาหมกให้มาดีเนาะ หมกถ้วย หมกเป๋น
พิธี
ปองปี๋ปองเดือน ปองปี๋เนาะ ครับ มาดูเครื่องน้ำพริกก่อนครับ นี่ของยาย นี่
หอมแดง หอมขาว พริกแห้ง เกลือ กะปิ ถั่วเน่า
อ๋อ ถั่วเน่าหรือถั่วเน่า
เออ ถั่วเน่า แผ่น
เอาผิงไฟนะครับ
นี่ แล้วถ้าหนุนเปื่อย เฮาก็ใส่มะเขือส้ม
ครับ
อันนี้หนุน
ครับ
แล้วอันนี้ต้มกระดูกไว้ละ
อ๋อ ยายจวนจะแก๋งใส่กระดูกนี่ต้มไว้ก่อนเลยนะครับ
ต้มไว้ก่อน
น้ำพริกเฮาใส่มะลุนก็ได้เนาะ อ๋อ ตั้งใจ๋เป๋นซี่โครงเนี่ยครับ มันถึงจะลำ
เปื่อยหน่อย
ครับ
ถ้าสุก ถ้านี่หนุนสุกแล้ว เฮาก็ใส่ผักชะอมเข้าไป
ผักละหรือชะอมนะครับ เดี๋ยวหื้อยายจวนตำเครื่องก่อนนะครับ
ผักละ เออ เปิ้นฮ้องผักละ
ผักละครับ เนี่ยมีง่ายๆ นะครับ สูตรง่ายๆ เลยนะครับ แก๋งมะหนุน เพื่อหื้อค้ำหื้อหนุนเนาะ ชีวิตนะครับ มันเป๋นประเพณีตี้ทำกั๋นมาตลอดนะครับ ของตางภาคเหนือเฮานะครับ ครับ ยายจวนจะลงมือตำละ ครกนี่ <laughs> ก้นวิ่งนะ <laughs> เอาวางดีๆ
ใส่ไว้นะ
ครับ ใส่พร้อม ถั่วเน่าหรือถั่วเน่าแผ่นนี่ใส่สักครึ่งแผ่น ครับ พริกแห้ง เกลือ เกลือเม็ดหรือเกลือป่นก็ได้นะครับ อ้าว เดี๋ยวหื้อยายจวนตำพริกเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีก๋านแก๋งนะครับ
แก๋งง่ายๆ มันจะได้คั่วหยังนะ บ่คั่วพริกคั่วหยังอะ
คั่วสักอย่าง
เดี๋ยวเฮาก็เอาใส่เอี้ยก่ะ ใส่ในกระดูก ในน้ำกระดูกมันเลยก่ะ
ครับ
จริงๆ เอานี่ใส่ก่อนก็ได้นี่ ถ้ามันเดือด เฮาตอนนี้ หนุนนี่ใส่
เอายายว่า
แก๋งง่ายๆ เนี่ย
ไอ้เมืองๆ เนี่ยเนาะ ครับ หนุนเนาะ ใส่ก่อนเลย พริกใส่ทีหลังก็ได้
บ่ต้องกั๋วว่ามันจะเนี่ย น้ำกระดูกนี่มันก็ตึงมันอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เอาหนุนนี่ใส่ไปเลย
ครับ
หนุนนี่ใส่ไปก่อนเลย เนี่ย เดี๋ยวเฮาก็ตำพริกใส่
ครับ เนาะ สมมุติว่าเปิ้นบ่มีถั่วเน่าแผ่นนะครับ เปิ้นเอาหยัง
ถั่วเน่าแผ่นก็ห้าใส่แตนได้
อ๋อ ปลาร้า ปลาร้าน้ำแตน
แตน
ครับ ถ้าบ่มีถั่วเน่าแผ่นเนาะ
ใส่กะปิ ใส่ห้าเนี่ย
อ๋อ นะครับ
จริงๆ ตังเหนือนี่เปิ้นถ้าเปิ้นมักห้านะ เปิ้นก็ใส่ห้า ใส่ห้ากับกะปิเหียนะ
อ๋อ
บางพ่องเปิ้นบ่กิ๋นถั่วเน่า เปิ้นก็บ่กิ๋น
อ๋อ ถั่วเน่าบ่ใส่ก็ได้ ใส่ปลาร้าแตนนะครับ นะครับ
ใส่ปลาร้าก็ได้
ครับ
มักปลาร้าเปิ้นก็ใส่ปลาร้าก็ได้
อ๋อ ครับ เลือกพอประมาณ อ้าว แล้วครับ น้ำพริกก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวใส่ในหม้อนี่เลยได้เนาะ อ๋อ นี่มันต้องได้คั่วได้อย่างสักอย่างเนาะ
คั่วอย่างนั้น เฮาแก๋งเมืองเฮาอย่างเงี้ย
ครับ
มีมันมีหยังนะ เปิ้นแก๋งหนุน เปิ้นแก๋งเมือง เปิ้นบ่ใจ้ว่าแก๋งเผ็ดนะ
ครับ
ตางเหนือเปิ้นจะแก๋งเมืองกั๋น
ครับ นี่แหละสักกำก่อนเนาะยายเนาะ
ละมันจิ้น มันหมู มันหนุนมันเปื่อยก่อน อ๋อ หนุนมันเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็เอามะเขือส้มเข้าใส่
ครับ อ๋อ รอหื้อมันหนุนเปื่อยนะครับ แล้วก็มะเขือส้มกับผักละผักชะอมนี่เฮาใส่ทีหลัง
เขือส้มนี่ใส่ก่อน
ผักแล้วแต่คนจะชอบ บางคนก็ใส่ผักแคเนาะ
ผักแคนี่
ผักแคหรือใบชะพลูเนี่ยนะครับ ก็ใส่ได้
ได้ก็ใส่ได้
ครับ เอาละครับ เดี๋ยวรอหื้อมันหนุนเปื่อยแหมกำครับ โอ้ นี่รอแหมกำนะครับ บ่าหนุนยังบ่เปื่อยเตื้อเนาะ ครับ เวลาแก๋งนะครับ บ่าหนุนนี่แนะนำหื้อใจ๊แก่นน้อยๆ นะครับ ประมาณนี้เนาะ จะปอกเปลือกแล้ว บ่ต้องใจ๊แก่นใหญ่นะครับ โอ้ ใหญ่จนให้ผม เออ ครับ ลูกประมาณนี้เนาะ แก่นน้อยๆ นะครับ เออ นะครับ จะได้หวานเนาะ
แก่นใหญ่มันเป๋นเม็ดใน
อ๋อ แก่นใหญ่เป๋นเม็ดในล้ำไป ครับ ยายจวนว่าแก่นใหญ่นั้นเป๋นเม็ดใน ยายจวนนี่เป๋นคนยองนะครับเนอะ เอฟซี เปิ้นถามว่ายายจวนเป๋นคนยองก็แม่นแล้วครับ นะ <laughs> ยายจวนตาอินเขานี่นะครับ
คนละปูน ป้อแม่เป๋นคนละปูน
อ๋อ ละปูน ตังป่าซางตังไหนยาย
สังขะน้อย
ฮะ
บ้านสังขะน้อย
สังขะน้อย ละปูน
สังขะน้อย
สังขะน้อย อ๋อ ครับ
สังขะน้อยป่าซางน่ะจ้ะ มันป่าซางน่ะ
ซางลำปูนเนาะ ครับ
มันเปื่อยอย่างนี้
ครับ
ซ้ำผ่อ มันเปื่อยแล้ว
อ๋อ บิดผ่อ
มันเปื่อยแล้ว ครับ เราก็เอาเขือส้มนี่ใส่
ครับ บะเขือส้มหรือบะเขือเทศ นี่แก่นน้อยก็ได้นะครับ
แก่นน้อยยังเหมาะ
อ๋อ
แก่นใหญ่มันจะออกหวาน
ครับ มันออกส้มๆ หน่อยเนาะ รสชาตินะครับ แกงบ่าหนุนนะครับ ได้กิ๋นปากวันปากปี๋เนี่ยมีคนค้ำคนชูนะครับ คนหนุนเนาะ
ก้ำ
ครับ คนก้ำคนหนุน
ลองใส่กัน
อ๋อ ครับ
เขือส้มสุกเลย
ครับ เอฟซีท่านใดสนใจนะครับ ตี้ว่าอยากจะร่วมสนุกนะครับ ในคลิปของชีวิตคนบ้านนอก ก็ส่งคลิปมาได้นะครับ เดี๋ยวก็ดูตังท้ายคลิปนะครับ ว่า เอ๊ะ ว่าแพ้ก่อนนะครับ แล้วก็เอฟซีจากบ้านนั่น จังหวัดนั่นนะครับ มาร่วมสนุกด้วยกั๋นนะครับ เน้อ เฮาจะทยอยออกครับ ส่งมาตังเฟซตังไลน์ได้เลยนะครับ เป๋นคนเดียว เป๋นครอบครัว หรือเป๋นหมู่คณะก็ได้นะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ มีส่วนร่วมเนาะ นะครับ ครับ
แก๋งมันต้องใส่พริก ต้องใส่น้ำมัน อ้าว ปรุงเข้าไปเลย
อ๋อ อันนี้ก็ปรุงรสนะครับ ครับ แล้วชะอมลงไป
ต้องใส่เมินพะละ คนเดียว
เออ ใส่ผงชูรสไปหน่อยเอาเนาะ
ใส่ชูรสไปหน่อย
ครับ หน่อยเดียว อย่างเดียวเนาะยายเนาะ
เดี๋ยวกินก่อน อย่างเค็ม
นี่ชวนจิ้มพอก่อน เอาละครับ ได้ละ นะครับ เอฟซี กิ๋นแก๋งบ่าหนุนจะได้หื้อเนาะ ก้ำหนุนชีวิต หมดปี๋นี้นะครับ ปี๋ 62 นี่นะครับ เอาละ ตักครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปจิ้มก่อนนะครับ แก๋งเมืองๆ ครับ
อุ่นฮ้อน แก๋งอุ่นฮ้อน
นี่ครับ คนกลับบ้านมาอยากกิ๋นแก๋งบ่าหนุน บ่ฮู้จะเยียะสูตรใด <laughs> ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ เอฟซี นะครับ เอ้า ครับ เดี๋ยวจิ้มผ่อ ครับ วันปากปี๋ จิมแกงบ่าหนุนกั๋นนะครับ สูตรยายจวนเนาะ ตาอินไปไหนบ่ฮู้ นี่หื้อตาอินมาจิมหน่อย หอม เหมือนกั๋นว่ามันหวานเนาะยายเนาะ หอม หอมได้ครับ ต้องไหว้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ก้าหมุน คนหนุน เวลากิ๋นแกงบ่าหนุนกั๋นปากปี๋ โจคดีมีชัย แฟนคลับติดต๋ามเยอะๆ นะครับ ลำ หนุนอ่อนๆ อ่อนๆ หวาน <coughs> สุดยอด ฝีมือยายจวน สูตรเมืองๆ นะครับ เอฟซี คนใดตี้แบบว่าอยากกิ๋นแกงบ่าหนุน ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ ถ้าบ่มีถั่วเน่าแผ่น ก็ใจ๊ปลาฮ้านะครับ ปลาร้า ปลาร้าน้ำก็ได้นะครับ โอเค ลุงบ่าวกำกล้อง อันนี้ก็ขอบคุณยายจวนนะครับเด้อครับ แนะนำสูตรแกงอันบ่าหนุนนะครับ วันปากปี๋นะครับ หื้อเอฟซีได้ผ่อนะครับ มาอยู่แม่จันนี่ก็คงจะได้หลายคลิปปิ๊กไปอยู่นะครับ กับข้าวเมืองๆ เนาะ เอาละครับ ใครตี้ชอบอาหารประเภทพื้นเมืองบ้านเฮานะครับ ตังเหนือก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องก็คือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามว่าใครจะมาปิดคลิปหื้อตังท้ายนี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เท่ก่อน เด่น แม่ทะ ลำปางครับผม
ในการที่เราปลูกในยุคแรกๆ ที่เอามาปลูกเนี่ย
ผมเอาที่ว่า